สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ
คลิปนี้เราจะมาทำเมนูเครื่องดื่มที่ใส่ถุงกระดาษกันค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย สูตรนี้นะคะ สามารถชงโกโก้ โอวัลติน เนสกาแฟเย็น ใช้สูตรเดียวกันได้เลยค่ะ เปลี่ยนแค่โกโก้โอวัลติน หรือเป็นกาแฟแค่นั้นเองค่ะ ใส่น้ำร้อน 150 ml ค่ะ ใส่ผงโกโก้ 2 ช้อนชาพูนๆ น้ำตาลทราย 2 ช้อนค่ะ ใส่นมข้นหวาน 50 ml หรือเต็มถ้วยค่ะ ความหวานสามารถลดได้เพิ่มได้ค่ะ ปริมาณของน้ำจะอยู่ที่ 200 ml ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมนมสดให้ถึงขีด 250 ml ค่ะ เฉพาะเมนูถุงกระดาษเท่านั้นนะคะ เราจะใช้ปริมาณน้ำ 250 ml ใช้ถุงเย็นขนาด 7x11 ค่ะ ใส่น้ำแข็งเกือบเต็มถุงนะคะ ไม่ต้องกระแทก ใส่โกโก้ของเราลงไปเลย แล้วก็โรยนมสดเยอะๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็มัดถุงให้โป่งให้แน่นค่ะ จะได้ดูสวยใส่ถุงกระดาษ แล้วก็ใส่ถุงหูหิ้ว 6x14 ค่ะ ขายในราคาถุงละ 25 บาท แล้วแต่พื้นที่นะคะ แต่ละพื้นที่อาจจะขายราคาไม่เท่ากันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย